ค่ะและนี่ก็คือนางกิรินีนะคะ หลังฝนตกนะคะ ก็จะมีความชุ่มชื่นนะคะ ดูนะคะ สีนางสวยๆกัดๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็เริ่มทยอยกัดสีแล้วนะคะนางกิรินีเรานะคะ ก็จะมีบอนหลายๆตัวนะคะ ก็มีความสดชื่นมากนะคะ ดูสีนางสดๆสวยๆกันเลยนะคะ นี่ชายชนของเรานะคะ ก็จะมีความแดงมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะตัวนี้ ค่ะและบอนสีอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่เราจะนำมาให้เพื่อนได้ดูกันนะคะ นี่ก็คือบอนสีม้าเฉียวนะคะนี่ ติด ใบฮาร์ปมาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ออกแผงเลยนะคะ จะมีป้ายติดมาด้วยนะคะ ป้ายสีเขียวนะแต่สิ่งที่เราจะนำบอนสีต้นนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ก็คือน้ำฝนนะคะที่ตกลงมานะคะทำให้ดินของบอนสีของเรานะคะ เป็นแบบนี้นะเห็นไหมคะเพื่อน เป็นหลุมบอมลงไปแบบนี้เลยนะคะ แต่ก็ ที่ยังดีนะคะ หน่อไม่หักนะคะเพื่อนนี่เห็นไหมคะว่า มีหน่อค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หน่อตรงนี้แบบว่าโดนฝนนะคะ โดนน้ำฝนชะล้างไปแต่ว่าหน่อไม่หักนะคะเพื่อน ฝนตกแรงมากเลยนะคะ นี่ก็ทำให้ดินของบอนสีนะคะ เกิดความเสียหายนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เห็นหน่อของเขาเลยนะคะ นี่โชคดีที่หน่อไม่หักนะคะเพื่อน ก็สังเกตดูได้ว่าหน่อก็ค่อนข้างเยอะนะคะ โชคดีมากนะคะ หน่อไม่หักนะคะ แต่ทำให้เราเห็นนะคะว่า ระบบหัวนะคะ ยังโอเคอยู่มีหน่อ หรือว่าตาหน่อนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อันนี้โดนตัดจอมไปนะคะ อันนี้จะเป็นหน่อที่แตกออกข้างนะคะเพื่อนแล้วก็มีหน่อนะคะ นี่หน่อน้อยๆนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่ฝนตกนะคะ ก็ทำให้บอนสีของเรานะคะ แตกหน่อได้ดีด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าระวางผิดที่ไปนะคะ ก็จะทำให้ดินของบอนสีนะคะ เกิดความเสียหายได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเราวางบอนสีนะคะ ดูทิศทางด้วยว่าเวลาน้ำตกน้ำ หยดลงมานะคะ จะทำให้บอนสีของเรานะคะ เสียหายหรือเปล่านะคะ นี่เหมือนเช่นตัวนี้นะคะ โชคดีที่ว่าหน่อของนางนะคะ ไม่หักนะคะ นี่อันนี้จะเป็นม้าเชียวนะคะ ม้าเชียวแพรงนะคะ ติดป้ายเขียวมาด้วยนะคะ นี่ก็มีความสวยไปอีกแบบนะคะเพื่อน นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ที่เรานำมาให้เพื่อนได้ดูกันนะคะ บอนสีหลังฝนตกนะคะ แล้วก็ ผลกระทบของการวางผิดที่นะคะเพื่อน ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ วันนี้ก็ฝนทำท่าจะตกกันมาอีกแล้วนะคะเพื่อนครึ้มมาอีกแล้วนะคะ ก็ดูทิศทางการวางบอนสีกันให้ดีๆนะคะ ระวังจะเกิดผลแบบนี้ตามมานะคะ นี่เห็นไหมดินเป็นหลุมเลยนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ